สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการสร้างประเภทของข้อมูลขึ้นมาใหม่โดยการใช้คำสั่ง struct หรือว่าตัว structure นั่นเองนะครับเริ่มต้นมานะครับ ผมก็เขียนโปรแกรมง่ายๆขึ้นมานะครับ include ตัว standard ไอ โอ เข้ามา แล้วก็เขียนตัว main ขึ้นมานะครับ การที่จะเรียนรู้ประโยชน์ของตัว struct ได้ดีนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าถ้าเขียนแบบไม่มี struct เนี่ย เราจะเขียนยังไงนะครับ สมมุตินะครับ ผมต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อใช้สำหรับหาระยะทางระหว่างจุดสองจุดนะครับ ผมก็สามารถเขียนได้แบบนี้ เขียนเป็นฟังก์ชันที่จะส่งค่ากลับมาเป็น double นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วผมก็จะบอกว่าเป็นตัว double นะครับ x หนึ่ง double y หนึ่ง double x สอง แล้วก็ double y สอง แบบนี้นะครับ ก็คือผ่านค่าจุดสองจุดเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วผมอาจจะเขียนง่ายๆเลยนะครับ return กลับไปนะครับ เป็น square root ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยว square root อันนี้เป็นตัวฟังก์ชันที่อยู่ในตัว math นะครับ ผมก็กด alternate enter นะครับ แล้วก็เพื่อให้ include นะครับตัว math header ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็บอกว่าตัวพวกนี้นะครับ มันก็คือเป็นตัว power ของตัว x หนึ่งลบ x สอง นะครับกำลังสองบวก power นะครับ ของ y หนึ่งลบ y สองกำลังสองนั่นเองใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะได้ตัวระยะทางออกมาอพอได้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถมาเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ เพื่อใช้ในการทดสอบผมก็บอกแบบนี้ว่าตัว double นะครับ ดี หนึ่ง เท่ากับ distance แบบนี้ได้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ผ่านค่าเข้าไปเลยนะครับ สมมุติ x หนึ่ง นะครับเป็น สอง y หนึ่ง เป็น ห้า แล้วก็ x สอง เป็น สี่ แล้วก็ สิบ แบบนี้แล้วกันนะฮะ แล้วผมก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับว่า ดี หนึ่ง เนี่ยเท่ากับเอาทศนิยมสัก สองตำแหน่งก็พอแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลองสั่งรันดูนะครับอ่าอันนี้ระยะทางก็เท่ากับ ห้าจุดสามเก้า นะครับอ่าคราวนี้ลองดูนะครับ ถ้าเราจะสร้างประเภทตัวแปรขึ้นมาใหม่ เราใช้keyword ว่าตัว struct นะครับ ย่อมาจากตัว structure นะครับ แล้วผมบอกว่าตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า coordinate เขียนแบบสั้นๆแล้วกันนะฮะ และในนี้เราก็บอกเลยนะครับ ในนี้เราจะมีตัวแปรชื่อว่า x แล้วก็ตัวแปรที่ชื่อว่า y แบบนี้นะครับอพอเราได้แบบนี้นะครับ ผมจะสร้างตัวฟังก์ชันขึ้นมาใหม่นะครับ distance เหมือนกันนะครับ ตั้งเป็นเบอร์สองไป แล้ว struct นะครับ ให้คิดว่าเป็น data type ประเภทหนึ่ง แล้วก็บอกว่า ตัว struct ตรงนี้นะครับของตัว coordinate เนี่ย สมมุติว่าผมตั้งว่าเป็น พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ struct ของ coordinate พี สอง แบบนี้นะครับ ก็คือสังเกตนะครับ เราผ่านค่าแบบนี้เนี่ย ตัว พี หนึ่ง ก็จะเป็นการแทนแบบนี้ก็คือเหมือนแทน เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง ส่วน พี สอง นะครับ ก็แทน เอ็กซ์ สอง วาย สอง จากนั้นนะครับ ผมก็ copy โค้ดตัวนี้มาแก้ดีกว่านะฮะ ตอนที่เรา return นะครับ เราก็บอกว่าเป็น พี หนึ่ง x นะครับ ลบ พี สอง x แบบนี้ยกกำลังสอง ส่วนอันนี้ก็เป็น พี หนึ่ง y ลบ พี สอง y ยกกำลังสองดูนะครับ คือวิธีการเข้าถึงค่าที่อยู่ในตัว structure นะครับ เราก็คือใช้ dot notation นะครับ อย่างเช่น เราตั้งตัวแปร พี หนึ่ง นะครับ ใน พี หนึ่ง จะประกอบด้วยข้างใน x กับ y แล้วก็อ้างถึงตัว x ด้วย พี หนึ่ง x นะครับ อ้างถึง y ก็เป็น พี หนึ่ง y แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผม copy โค้ดตัวนี้มานะครับ แก้เป็น ดี สอง อันนี้ก็ ดี สอง นะครับ อันนี้ใช้เป็นตัว distance สอง นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเขียนแบบยาวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการนะครับ ผมก็ตั้งแบบนี้ struct นะครับ ดูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการกำหนดค่าให้กับ x กับ y ของตัว พี หนึ่ง นะครับ หรือว่าผมจะเขียนอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ เขียนแบบนี้เลยว่า พี สอง x เท่ากับ สี่ y เท่ากับ สิบ แบบนี้ ถ้าเขียนแบบบรรทัดที่ ยี่สิบห้า นะครับ มันจะมองว่าตัวแรกนะครับคือ x ตัวที่สองคือ y หรือว่าผมจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ผมก็บอกว่าตรงนี้นะครับ x เท่ากับ สี่ y เท่ากับ สิบ นะฮะ ตัวนี้สมมุติว่าให้เป็น พี สาม ละกัน คือผู้ให้บรรทัดที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตัวนี้ออกไป แล้วตอนเรียกใช้นะครับ ผมก็ผ่านค่า พี หนึ่ง กับ พี สอง เข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ พอตัว distance สอง เห็นไหมครับ รับค่าตัว struct ที่เป็น coordinate แบบนี้เข้ามา ใช่ไหมครับ ผมก็เขียนแบบนี้ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราทำถูกต้องนะครับ คำตอบของ ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เนี่ย จะต้องได้เท่ากันอารันดูนะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง ดี หนึ่ง ดี สอง ได้ ห้าจุดสามเก้า เหมือนกันเลยนะฮะ อันนี้คือวิธีการใช้ตัว struct นะครับ ซึ่งตัว struct ตรงนี้นะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้เยอะแยะเลยนะครับอามาลองดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรง struct นะครับ ถ้าเราอยากจะย่อมันมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้นะครับ เราต้องเขียนตัว struct แบบเต็มๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็ใช้เทคนิคของการใช้ typedef นะครับ define type ขึ้นมาเองเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็เขียน double นะครับ เราจะเขียน x กับ y แบบนี้เลยก็ได้นะครับ แทนที่จะแยกเป็น สอง บรรทัดแบบบรรทัดที่ ห้า หก แต่คราวนี้ตรง typedef นะครับ สมมุติผมเขียนว่าตรงนี้นะครับ ผมจะสร้าง data type ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น coordinate แบบยาวๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ลองดูนะครับวิธีการเรียกใช้เดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็น distance เบอร์สามนะครับ ถ้าเราใช้ตัว typedef นะครับ ตรงนี้คำว่า struct เราไม่ต้องมีแล้ว เราบอกว่า coordinate แบบนี้ได้เลยนะครับ coordinate ตัวนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ลบทิ้ง อ่าเราก็จะได้โค้ดของเราแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ตัว typedef เทคนิคนะครับ อ่า แล้วคราวนี้มาดูนะครับ เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้นะครับ พอเราใช้ typedef นะครับ คราวนี้ตอนที่เราจะอ้างถึงนะครับ เราสามารถพิมพ์แบบนี้ได้ coordinate นะครับ คิว หนึ่ง หรือว่าผมจะเขียนแบบนี้ก็ได้ คิว หนึ่ง คิว สอง แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าผมเขียนแบบนี้ดีกว่าแบบตัวย่อนะครับ คิว หนึ่ง เท่ากับแบบนี้เลยนะครับ สอง กับ ห้า แบบนี้ ส่วน คิว สอง เท่ากับ สี่ กับ สิบ อันนี้คือเขียนแบบสั้นนะครับ แล้วผมก็ตั้งตัวแปรจริงๆแล้ว copy สองบรรทัดนี้มาดีกว่านะครับ อันนี้แก้เป็น ดี สาม ตรงนี้ก็เป็น สาม คิว หนึ่ง คิว สอง อันนี้ สาม อ่าดูนะครับ ถ้าผมเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็รันดูนะครับ เห็นไหมครับคำตอบ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ได้ค่าเท่ากันเลยนะฮะ อันนี้คือเทคนิคการเขียนตัว structure นั่นเองนะครับ มันจะเหมาะสำหรับตอนที่เรามองว่าตัวแปรพวกนี้มันควรจะอยู่ด้วยกันนะครับ อย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่งอาจจะเป็น latitude longitude แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะเก็บตัวแปรที่เป็น data type ที่เป็น character ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าเก็บคำนำหน้าชื่อชื่อนามสกุลแบบนี้เราก็ใช้ตัว struct แบบนี้นะครับ มาเก็บข้อมูลได้นะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างแรกของการใช้ตัวคำสั่ง struct ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ